ครับวันนี้จะพามาเก็บ ฝรั่ง ฝรั่งแฮกคู่นะครับผม นี่นะครับ ฝรั่งอร่อยอร่อย แต่ว่า นอกเหนือจากฝรั่งแล้วยังมีผีเสื้อนะผีเสื้อ ผีเสื้อสวยงาม เคยเห็นไหมครับผีเสื้อแพ็คคู่ นี่นะครับผีเสื้อ อันนี้จะเป็นรังเขานะครับผีเสื้อนะครับ สองตัวนะครับ เขาจะ รังนึงจะมีออกลูกสองตัว นี่นะครับ ผีเสื้อ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับผม ผีเสื้อ มีเยอะครับ เขาจะอยู่ต้นกระท้อนนะครับผม ต้นมะตองนะ นี่ครับผม นี่ครับดู เขาจะอยู่เป็นคู่คู่นะครับผม คู่ของเขา ยังครับยังไม่หมด ยังไม่หมด มีเยอะครับผีเสื้อ นี่เลยครับผม ผีเสื้อนะครับ เขาจะมีลูกคู่เขาอันนี้คู่ตัวเล็ก คู่ตัวเล็ก มีอีกนะครับผม มีเยอะนะครับผีเสื้อตัวใหญ่ เขาบอกว่าที่ไหนมีผีเสื้อ ระบบนิเวศเขาจะดีมากๆอันนี้ก็มีนะครับตัวใหญ่ นี่นะครับ นี่นะครับ ทีนี้จะพามาดูรังนะครับผม นี่คือรังเขา นี่นะครับ เพื่อนๆนี่คือรังผีเสื้อนะครับ เนี่ย อีกสักหน่อยเขาก็จะแตกตัวออกจากตรงนี้เลยครับ เนี่ยครับมีแต่รังของเขาแล้ว นะครับ เขาจะออกมาเนี่ยเป็นคู่อย่างที่เราเห็นนั่นนะครับผม ผีเสื้อนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม